วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวงานประจำปีนะครับ ปี 68 ของวัดกำแพง อยู่ที่บางขุนเทียนนะครับ และก็ พามาชมวัตถุมงคล ที่ทางวัดนำออกมาให้เช่าบูชานะครับ วันนี้เป็นงานวันแรกนะครับของทางวัดกำแพง ติดตามและก็รับชมไปด้วยกันนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้เดินทางมาที่วัดกำแพงนะครับ มาเที่ยวงาน ประจำปีพ.ศ. 2568 นะครับ งานก็วันนี้วันแรกนะครับ คือวันที่ 5 งานก็จะมีไปถึง วันที่ 9 นะครับ 5 มีนาคมถึง 9 มีนาคม 2568 นะครับ วันนี้ก็ถือว่ามาเก็บภาพบรรยากาศงานวันแรกของวัดกำแพงให้ชมกันนะครับ และวันนี้นะครับผมก็จะพาชมวัตถุมงคลภายในงานนะครับ ทางเพจวัดก็แจ้งไว้ดังนี้นะครับ วันที่ 5 มีนาคมก็คือวันนี้นะครับที่ผมมาถ่ายทำ เป็นงานวันแรกนะครับ เปิดให้บูชาเฉพาะ เนื้อทองเหลืองจำนวน 500 เหรียญนะครับ บูชาเหรียญละ 500 บาทนะครับ วันที่ 6 นะครับ 6 มีนาคม เปิดให้บูชาเฉพาะเนื้อทองแดงจำนวน 500 เหรียญเช่นกันนะครับ บูชาเหรียญละ 600 บาท แล้วก็วันที่ 7 มีนาคมนะครับ เปิดให้บูชาเฉพาะเนื้อนวะ จำนวน 500 เหรียญนะครับ บูชาเหรียญละ 1,500 บาทนะครับ วันที่ 8 มีนาคม เปิดให้บูชาเฉพาะ เนื้อทองเหลืองจำนวน 500 เหรียญ บูชาเหรียญละ 500 บาทนะครับ ส่วนวันที่ 9 ไม่แน่ใจนะครับว่ามีวัตถุมงคลให้เช่าบูชาหรือเปล่านะครับ วันที่ 9 คือวันสุดท้ายนะครับ 9 มีนาคม 2568 ซึ่ง ทางเพจวัดเขาแจ้งไว้แค่นี้นะครับ ถึงวันที่ 8 อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ยังไงถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มา เที่ยวงานวัดกำแพงนะครับ ก็ลอง มาเช่าบูชาดูนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆแวะไปดูวัตถุมงคลที่ทางวัด เปิดให้เช่าบูชางานวันแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่นะครับเพื่อนๆวัตถุมงคลจะอยู่ด้านนี้นะครับ
ระวังเอาไว้นิดนึงนะฮะระวังเอาไว้นิดนึงนะครับ ยังประมาทไม่ได้นะครับสำหรับท่านที่ไม่สวมแมสนะฮะระวังเอาไว้นิดนึงนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ตอนนี้นะฮะ
โอ้ก็จะมีหลวงปู่ไกล9 นิ้วนะครับปิดทองแล้วก็หลวงปู่ไกล
พระบาทลอยฟ้าก็ยังรออยู่นะครับสำหรับสถานีบุญของเรานะครับช่วงนี้ก็มีหน้า
5นิ้วนะครับปิดทอง ก็มีตั้งแต่ องค์ใหญ่นะครับ
ประตูด้านหน้าวัดสิงห์นะก็มีร่วมด้วยช่วยกันสร้างโรงเรียนปริยัติธรรมนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังก่อสร้างอยู่นะครับ
12,000นะครับแล้วก็ ขนาด 5นิ้วนะครับ 5,000 นะครับ หลวงพ่อไปลมดำนะครับขนาด
นะเรากำลังก่อสร้างอยู่แล้วก็มี
9นิ้วนะครับแล้วก็หลวงพ่อไปขนาด5นิ้วนะครับ
ซื้อ เครื่องครัวของวัดกำแพงที่ขาดแคลนนะค่รับอยู
ลมดำนี ขนาด 9นิ้วนี่ก็ 8,000นะครับ
่ทางด้าน ประตูทางด้านมาจากวัดสิงห์นะครับซื้อเครื่องครัวของวัดกำแพงที่ขาดแคลนนะ
อันนี้ 3,000 นะครับสวยมากนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อไปนะครับ
แล้วก็สร้างโรงเรียนปริยัติธรรมสำหรับ
ขนาด 9 นิ้วมันปูนะครับเนื้อมันปู
พระ สงฆ์นะฮะแล้วก็
แล้วก็หลวงพ่อไปขนาด
จะโปรยผ้าป่านะหรือว่าพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล
5 นิ้วนะครับมันปูนะครับ 9 นิ้วก็ 8,000นะครับ
ก็ขอเรียนเชิญเลยหน้าโบสถ์ของเรานี่นะครับ
5นิ้วก็ 3,000 นะครับ นี่คือ
ดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับโดยคณะคุณครูของโรงเรียนวัดกำแพงนะครับอยู่หน้าโบสถ์นะฮะดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับตามกำลังศรัทธานะครับมากน้อยนะครับทำบุญตามอัธยาศัยของท่าน
ขนาดบูชานะครับ นี่นะครับวันนี้ทางวัดให้เช่าบูชาวันแรกก็เนื้อนวะนะครับ
สำหรับ สถานีบุญนะฮะ
1,000นะครับ
หลวงพ่ออู่ทองอยู่ด้านหลังนะครับอยู่ในวิหารด้านหลัง
เนื้อทองแดง 500นะครับ แล้วก็เนื้อทองเหลือง 400นะครับ
ถ้าทำบุญ100 บาทจะได้ผ้ายันหลวงพ่อป่ายสีเหลือง
นี่นะครับ
นะครับ หลวงพ่ออู่ทองอยู่ด้านหลังนะฮะทำบุญ100 บาทจะได้ผ้ายันหลวงพ่อป่ายสีเหลืองวันจันทร์นะครับ ส่วนหลอดไฟน้ำมันตะเกียงอยู่ด้านข้างกองบริการข้างเป็นหุ่นขี้ผึ้ง
ขนาดตั้งบูชานะครับ
ท่านก็จะได้ ผ้ายันสีม่วง
ตั้งหน้ารถก็มีตั้งแต่
นะครับถ้าทำบุญ 100 บาทในเรื่องผ้ายันสีม่วง
1,200แล้วก็ 800นะครับ นี่800 800นะครับ แบบขนาดตั้งหน้ารถนะครับ นี่ครับมีล็อกเก็ตด้วยนะครับล็อกเก็ตนี่100นะครับ นี่100แบบนี้2,000นะครับ ส่วนถ้าเหรียญจอบนะก็ราคาตามนั้นนะครับทองเหลือง400ทองแดง500นะครับ เป็นจอบเล็กนะครับ ส่วนเนื้อนวะก็ 1,000 นะครับ ส่วนสติกเกอร์นะครับแผ่นละ20 บาทนะครับนี่สติกเกอร์
ครับเอา ครับผมครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอเวลา45นาทีนะครับดนตรีขอเวลา45นาที
นี่เป็นหนังสือนะครับ
ขอเวลา45นาทีนะครับและทำการแสดงขอบคุณครับคณะดนตรีขอบคุณนะครับ
นี่ชุดเท่าไหร่ครับ
ครับสำหรับท่านที่ทำบุญหลวงพ่อกลางป่าเลไลนะครับท่านจะได้ผ้ายันสีแดงหรือสีดำนะครับอยู่ด้านหลังนะครับเดินเข้าไปด้านหลังครับด้านวิหารนะฮะด้านหลังเลยนะครับ
อันนี้ 1,800 นะครับ อ๋อได้นี่นะครับ 1,800 นะครับ
ส่วนท่านที่ถวายทุนการศึกษา ท่านจะได้ สีเขียวนะครับ ผ้ายันหลวงพ่อไปสีเขียวนะครับส่วนท่านที่เป็นกราบพระประธานในโบสถ์ท่านจะได้ผ้ายันหลวงพ่อไปสีขาวนะครับ100
นนครับพระขนาดบูชาก็มีพระประธาน 9 นิ้วนะครับปิดทอง
บาทนะครับท่านที่ทำบุญ
ก็มี 16,000แล้วก็
100 บาทจะได้ผ้ายันหลวงพ่อไปสีขาวนะ
ขนาด5 นิ้วก็ 8,500นะครับก็มี พระประธาน
ส่วนท่านที่
9 นิ้วรมดำแล้วก็พระประธาน
ซื้อกระเบื้องสร้าง หลังคาโรงเรียนปริยัติธรรมนี่จะได้สีชมพูหรือสีฟ้านะครับอยู่ด้านหน้าโบสถ์นะฮะอยู่ด้านหน้าโบสถ์นะครับก็ขออนุญาต
5 นิ้วนะครับรมดำก็มีราคา 8,000 แล้วก็ 4,500นะครับนี่ ราคาตามนี้นะครับ มีหลวงพ่ออูทองนะครับ
นะฮะ นะครับท่านที่กันไปในเนื้อนาบุญรู้กำแพงนะครับอย่ามาเดินเปล่านะอย่ามาเดินให้เหนื่อยนะฮะได้สร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้นะครับสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้นะครับเขาบอกว่าสร้างบุญเนี่ยเป็นการ
รมดำ ก็มี 8,000 แล้วก็ 2,500 นะครับ นี่ก็คือราคา วัตถุมงคล
ฝากออมทรัพย์นะฮะสร้างบุญสร้างกุศลเป็นการฝากออมทรัพย์แต่ว่าถ้าท่านทำบาปเนี่ยนะฮะเป็นการสร้างหนี้เพราะว่าท่านต้องไปใช้หนี้เขานะฮะแต่ถ้าทำบุญเนี่ยไม่ต้องใช้หนี้บุญกุศลจะตอบแทนท่านนะจะตอบแทนท่านนะครับเพราะฉะนั้นมาเดินแล้วนะครับภายในเนื้อนาบุญแล้วก็แพงนะครับมี5
งานวัดวันแรกนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาเช่าบูชาได้นะครับ
วัน 5 คืนนะฮะวัดกำแพงเรามีงานประจำวันงานประจำปี5 วัน 5 คืนนะครับตั้งแต่คืนนี้วันที่5ถึงวันที่9วันอาทิตย์นะครับจะไปหมดตามอัธยาศัยของท่านเลยนะครับ
นี่นะครับถ้าเพื่อนๆมางานวัดนะครับก็มาเช่าวัตถุมงคลตรงนี้เลยนะครับ
มีวันนี้มีมา 20 บาท ท่านสามารถนะฮะ
อยู่ด้านนี้นะครับ
ทำได้2สถานีหรือ4สถานีนะฮะสถานีละ5 บาทก็ได้นะครับ
หลังจากผมพาเพื่อนๆไปชมวัตถุมงคล ภายในงานแล้วนะครับ วัตถุมงคลจอบสี่หลวงพ่อไปล่นะครับ แล้วก็มีรูปหล่อ ขนาดต่างๆ นี่ก็คือบรรยากาศภายในงานนะครับ ถือว่าคนเยอะอยู่นะครับ ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าวันนี้ เป็นงานวันแรกนะครับ เพื่อนๆอยู่ไม่ไกลมีโอกาส ก็มา เที่ยวชมบรรยากาศงานวัดได้นะครับ เป็นงานประจำปีของทางวัดกำแพง ก็เริ่มวันนี้นะครับ วันที่ผมมาถ่ายทำก็ตรงกับวันที่ 5 มีนาคม ถึงวันที่ 9 มีนาคม 2568 นะครับ เป็นงานประจำปีของทางวัดกำแพง
แค่10 บาทโอ้ทำไมทำแค่ 20 บาทนะฮะ
หลวงพ่อไปล่ฉันทสโรนะครับท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่
ไม่ถือว่าท่านว่าท่าน มาแจ้งคณะกรรมการเลยนะฮะท่านมาแจ้งเลยว่าคนนี้ว่าเราทำบุญน้อยนะฮะเพราะฉะนั้น
4 เมื่อปีพ.ศ. 2403 นะครับ ตำบลบางบอนใต้
มาเดินแล้วในวันนี้เป็นวันแรกวันดีวันพุธนะครับ
อำเภอบางขุนเทียน จังหวัดธนบุรีในสมัยนั้นนะครับ
ทำบุญกันนะฮะทำ
เมื่ออายุ 8 ขวบนะครับ ได้ไปศึกษาหนังสือไทยและก็ขอมกับพระอาจารย์ทัตวัดสิงห์นะครับ ได้รับการอุปสมบทที่วัดกำแพงเมื่อปีพ.ศ. 2426 นะครับ อายุ 23 ปี โดยมีพระ อาจารย์ทัตนะครับ วัดสิงห์ พระอุปัชฌาย์และก็หลวงพ่อพ่วง วัดกกเป็นพระกรรมวาจาจารย์นะครับ หลวงพ่อดิษฐ์วัดกำแพงเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าฉันทสโรนะครับ หลวงพ่อไปรนะครับ ศึกษาพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด ท่องบทสวดมนต์จนจบทุกบททุกคัมภีร์ จดจำได้แม่นยำนะครับ หลังจากอุปสมบทได้2 พรรษา ท่านก็สามารถสวดบทปฏิโมกข์ได้นะครับ ต่อมาหลวงพ่อไปร ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌาย์ในเขตบางขุนเทียน และด้วย ปฏิปทาอันน่าศรัทธาเลื่อมใสของท่านนี้เอง ทำให้ชาวบ้านมีความเคารพนับถือท่านมาก ท่านได้รับตำแหน่งเจ้าวาดวัดกำแพงตั้งแต่ปีพ.ศ. 2431 นะครับ หลวงพ่อไปรฉันทสโรนะครับ มรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2489 นะครับ รวมสิริอายุได้ 86 ปี 63 พรรษา ชื่อเสียงของท่านโด่งดังถึงขั้นถูกบรรจุเป็นคำขวัญของเขตบางขุนเทียนก็คือ หลวงพ่อไปรวัดกำแพง แหล่ง เกษตรกรรม วัฒนธรรมมอญบางกระดีพื้นที่ทะเลกรุงเทพนะครับ พุทธคุณอันลือลั่นและประสบการณ์อัน ลือเลื่องจึงทำให้เหรียญของท่านเป็นที่หมายปองของนักเลงพระ ส่งผลให้ราคาค่านิยมสูงขึ้นตามลำดับนะครับ จนกระทั่งปัจจุบัน ต้องพูดกันที่หลักแสนนะครับ นี่ก็คือเรื่องราว ประวัติของหลวงพ่อไปรนะครับ วัดกำแพง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ ใครจะมางานก็มากันได้นะครับ วัดกำแพง 5 ถึง 9 มีนาคม